สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับมื้อนี้พบกับบ่าวเบสนะครับผมอ่ามื้อนี้อยู่ในช่อง The Best Studio นะครับ บ่มีหยังบ่หลายใหญ่ห้างครับพี่น้องมื้อนี้ที่พามากินเนี่ย นี่นี่พี่น้องเคยเห็นบ่ เขาเอื้อนอีหยังนี่นี่นี่ เคยเห็นแบบบ่พี่น้อง พวงไข่พวงไข่ไก่ พวงไข่ไก่ครับ อ่า กับตำบักหุ่งมีผักแก้มจักหน่อย น้ำจิ้มรสเด็ดของเฮาครับน้ำจิ้มซีฟู้ดกับเฮ็ดเองปั้นเองกับมือเลย นี่ครับพี่น้อง เอา ไว้เป็นการเสียเวลา อ่ะลองข้อกัน น้ำเปล่า ช่วงนี้อากาศหนาวจังหน่อย อ่ะ เปิดต่อม รับรสก่อนนะครับ ต้องเปิดต่อมรับรสก่อน น้ำสมุนไพรนะครับน้ำหมักสมุนไพร อืม น้ำหมักสมุนไพรครับเปิดต่อมรับรสนะครับผม อ่ะ อ่าเฮ้ยอีกครับ อ่า ต่อมรับรสทำงานแล้วพี่น้องเอามา โอ้หลายอย่างห้างครับ ลุยเลยจัดเลยครับพี่น้อง นี่เบอร์โอ้ยมึงใครเบิ้งนี่เบิ้งนี่เบิ้งนี่ครับเบิ้งนี่ นี่เด้อ สีสีกับเบิ้งเว้ยปุ่นอ่ะ บ่เคยกินนักเทีย นี่นี่เป็นยางบักตูมครับ เป็นยางบักตูมพ่วงไข่ สุเทียเคยกินแต่แบบต้มยำ นี่สิเนาะ อันนี้เอามาต้มครับมาต้มเห็นมันเป็นยางบักตูม เนี่ย อืม โคตรแซ่บขนาด มีสองแบบพี่น้อง ต้มมาสองแบบครับว่าหั่นเป็นยางบักตูม อันนี้นี่ ต้มแบบซุปซุปแบบไข่แดง นี่ซุปไข่แดงบ่เป็นยางบักตูมนะครับ ซุปแบบไข่แดงเลยนะครับบ่รู้ว่าเห็นบ่เด้อ ว้า หอมแขกพี่น้อง เอากินแทนวาซาบิเลยเลย ซ้ำเป็นวาซาบิอีสานนะครับนี่ กับผักกาดหินเพื่อน ถั่วพูครับอืมกรอบๆ มึงมึงอืม อย่างตุ่มไม่หรอก ได้การขนาด เจ็บครับ นี่ครับนี่ อืม อืม สิกินเมิดบ๊อบบุ๊บพี่น้องมันหลายอยู่ดิ นี่เลิกจากการทำงานมากใหม่ๆครับ ตลาดนัดพอดี แวะตลาดนัดเห็นพวงไข่ไก่ถือถือ ก็เลยจอดซื้อเหมือนกัน อืม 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 อันนี้พวงไข่มันพี่น้อง พวงไข่หน่อยมันว่าท่านใหญ่ เห็นป่ะครับ ว่าท่านใหญ่ มากินบักเอฟพี่บักเอฟใหญ่เลย ใหญ่กดขอแบ่งครึ่ง อืมอันนี้ซุปกำลังพอดีครับ อืม จักบาทกันนะพี่น้อง สะใจแห้งน้ำจิ้มซีฟู้ด นี่นี่ ลุยเลย อืม อืม คำนี้ นะครับ เอาเลย อืม สุดยอดเลยพี่น้อง ใส่มือครับอีสานบ้านเฮา กินผู้เดียว มาแล้วใส่ซอส อืม มีผักหอมแปรพร้อม อืมพอดี พอดีเลยครับ อ๋อ กินเปื้อนมัด หานิ้วกันพี่น้องลุยมาแล้ว โอ้ย ทั้งเผ็ด ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดครับพี่น้อง เผ็ดน้ำหยังเผ็ดน้ำน้ำจิ้มตำบักหุ่งมาเผ็ดได้ครับ เผ็ดน้ำนี่แจ่วซีฟู้ดนี่ นี่นี่นี่เบื้องตอนนี้พี่น้อง ตอนนี้ เจ๊เจอเลยนี่นี่อือ อืมนี่นี่นี่อุ้ย สุดยอด อืม เบิ่งไหมครับ เบิ่งไหมเบิ่งไหม นี่ เอ้ยคุณน่ะคุณน่ะ ว้า มา อืม เผ็ด มีแต่หน่วยคักๆ ไปลองเฮ็ดกินเบิ่งนะครับพี่น้อง พวงไข่ไก่ เห็นอยู่น้ำตลาดนั่นสิซื้อมาลองเฮ็ดกินเบิ่งครับ อย่างเงี้ยตำบักหุ่งเขาเขา ถ้ามันมีข้าวเหนียวห่อนๆเนาะอุ้ยคือสิคักครับ นี่บ่มีข้าวเหนียว บ่ได้มาไว้ ผู้ใดบ่กล้ากินแบบ ยางมะตูมเด้อ เฮ็ดแบบสุกกินก็ได้ครับ แบบสุกกับแบบยางมะตูม ถามว่าความแตกต่าง มันแตกต่างบ่มันแตกต่างกัน แบบสุกเลยกะทิออกไปแห้งๆแข็งๆจักหน่อย แต่ว่า แบบยางมะตูมจังซี่ นิ่มๆเนี่ย มันมีรสชาติของ ของไข่ไก่มันๆนะครับ กินกับน้ำจิ้มก็แซ่บ กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บ กินได้สองอย่างครับ เลือกกินเอาเด้อ แซ่บทั้งสองครับ เนาะจิ้มลงเลย นี่ นี่คุย คุยเอาครับ เนี่ย ทำไงครับ อืม นี่ ยางบักตูม น้อยนี่ครับ เดี๋ยวสิลอง บ่ต้องบี นะครับบ่ต้องแบ่ง กินคำเดียวเข้าไปครับให้มันโป๊ะในปากเนาะ เฮ้ยสิคักปะ อืม สุดยอด อืม ความหอมของไข่ครับ ความหอมของไข่เนาะ มาเต็ม นี่ เนาะหน่วยใหญ่ๆนิ่มๆครับ นิ่มๆเลยกดได้ เป็นลาวาครับอันนี้ อย่าไปหาต้มโดนครับว่าล่ะเอื้อปูดออกมา ที่หนึ่งมาไป น้ำจิ้มซีฟู้ดเห็นหลายคน <laughs> กินกับหยังก็แซ่บพี่น้อง ใบหอมใบบุญไงเนาะใบเดียวเลย จะค่อยต้ม ต้มเป็นล่าว่าเหมือนเนาะ แต่ต้มแบบซุปบดมันแห้งไหมครับ คันเท่าต้มแบบล่าว่ามันคือ มัน มันบ่แห้งมันกินง่าย โอ้ บียากเลยอะ เออเนี่ยพี่น้อง อืม อืมอืม จับแห้ง พวงไข่นี่พี่น้อง มันเฮ็ดได้หลายเมนู สิผัดก็ได้ ผัดกะเพราก็ได้ผัดผงกะหรี่ก็ได้ โอ้ยสารพัดเมนูเลย ต้มยำก็แซ่บ เนี่ยอันผู้ใดบ่มีเครื่องปรุงเฮ็ดง่ายๆที่ผมกับตำบักหุ่งขึ้นมานี่ตำบักหุ่งมา เอาไข่ ลงไปต้ม น้ำเดือดๆใส่เกลือไปจักหน่อยแล้วก็ ไข่ต้มเนี่ยล้างก่อนเด้อล้างแล้วแล้ว น้ำเดือดๆแห้งเทมันลงไปจับเวลาแค่สองนาที หรือผู้ใดอยากให้มัน ลวกซื่อๆแบบ แบบให้มันไหลเยิ้มๆมันจังบ่แห้งโพด นาทีเดียวครับไม่ต้องเอาโดน นาทีเดียวสองนาทีคันเดียวซุกอีหลีพูดละฟาดไปสามสี่นาทีพูดละแต่ว่ามันแห้งพี่น้อง โอ้ย เริ่มสิตึงๆแล้วเด้อเลย <laughs> อิ่มพี่น้องอิ่มพี่น้องว่ายังดอก มันก็หลายอยู่เด้ นี่ อันนี้พอดีครับ อันนี้บ่ไหล บ่ไหลครับ นี่อันนี้เป็นพอดี พอดีครับบ่แห้งเกินไปอันนี้ เหลืออย่างบักตุ่มสองหน่วย นอกนั้นแบบสุกหมด อยากลองซิมซื้อดอก มันเป็นจังไดอันนี้แบบ ได้ซื้อมาเพิ่นลองเบิ่ง เลิกงานแล้วแล้วขี่ไก่ตลาดคลองถม จอดแวะเบิ่ง ไปซื้อกับข้าวมากินซื่อๆ เห็นบ่วงไข่นี่ว่างเต็มอยู่ ก็เลยไปถาม ขายเท่าไหร่ไปเลย มันมีหลายแบบพี่น้อง ห้าสิบบาทมีร้อยหนึ่งมีร้อยห้าสิบมีสองร้อยแล้วแต่ ผมเลยซื้อมานี่ ห้าสิบบาท บ่แพงถือว่าบ่แพงห้าสิบบาทได้หลายปานนี้ อิ่มกินผู้เดียวก็บ่เบิด สองสามคนพุ่นน่ะพี่น้องได้กิน เติมพลังก่อน น้ำสมุนไพรครับโอ้ยนั่นเห็นบ่ น้ำสมุนไพรครับพี่น้อง กินน้ำเนี่ย หลับแซ่บแซ่บ บอกเลย แต่ว่าบ่กินหนักครับ เพราะว่ามื้อเฮ็ดงานแต่เช้า <laughs> กินหนักบ่ได้ โอ้เว้าเรื่องหยังนี่บ่แม่นบ่แม่นน้ำ น้ำสมุนไพรสะดวกโอ้ย ข่อยก็เว้าไปทั่วทีปน้ำสมุนไพร บ่แม่นของมึนเมาอิหยังนะครับเป็นน้ำสมุนไพรบำรุงร่างกาย ให้เฮากระฉับกระเฉงผู้ใดปวดหลังปวดคอปวดขา นี่แหละน้ำสมุนไพรเออ นะ อิ่มแล้วพี่น้อง มาคำสุดท้ายเพื่อ พี่เพื่อน้อง กินเพื่อพี่เพื่อน้องเลยครับนี่ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งคำนี้ เบิ่งคำนี้ครับ คำพูดน่ะเอื้อพูดน่ะ เอื้อเอื้อ พูดน่ะพี่น้องเอ้ย มาครับ คำสุดท้ายนะครับนี่คำนี้เห็นป่ะเห็นป่ะ บ่กล้ายกออกจากถาด มันสิเหี่ย โอ้ย โอ้ยกระดาษเช็ดสู้กับบ่มี เอ้าบ่หลายอย่างครับพี่น้อง คำสุดท้ายครับ มา อิ่มเนี่ยเนาะบัดนี้ <laughs> เกินก็บ่ลงแล้วเด้บัดนี้คำสุดท้ายนี่ อิ่มคัก มา อืม พูดอะ เยี่ยมเยี่ยมครับ เอาพี่น้อง มื้อนี้ก็ บ่มีหยังมากมายครับ มาพาพี่น้องมาเบิ่งเนี่ยพวงไข่ครับ พาพี่น้องมาเบิ่งมาซิมเบิ่งเด้อ ผู้ใดอยากลองซิมเนี่ย คือบ่าวเวทนี่ก็ไปซื้อมา บ่แพงครับไปลองเฮ็ดเบิ่ง กินกับตำบักหุ่งก็ได้อ่า โอ้ย กระดาษเช็ดชู่วะพี่ <laughs> กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้ กินเปล่าๆก็ได้เสียหลายเมนูเฮ็ดเมนูนั่นเมนูนี่ก็เฮ็ดได้เนี่ย พวงไข่ ได้หลายเมนูครับ มันสิคล้ายๆแบบที่จะเขากินไข่ไก่แหละแต่เป็นไข่แดงแต่ ถามว่าแซ่บกว่าแซ่บกว่า แต่ยังกระทำมันกับไข่ไก่นั่นแหละพี่น้องแต่ว่าก็แซ่บนะครับต้มแบบ ให้มันไหลแบบลาวามันสิแซ่บนี่แนะนำเด้อ อย่าต้มสุกโพดต้มสุกโพดมันบ่แซ่บมันแข็ง กินเข้าไปแล้วมันแข็งอยู่คอพี่ต้องกินน้ำตามนะครับ เอามื้อนี้ก็บ่มีหยังล่ะพี่น้องเอาขอฝากนะครับขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ The Best Studio นะครับในช่องนี้นะครับฝากพี่ฝากน้องนะครับซอยเป็นกำลังใจให้ลูกหลานนำนะครับลูกหลานไม่เห็นคลิปกินแบบนี้ ไม่เคยกินมาก่อน ก็เลยไม่เฮ็ดคลิปกินนะเถอะ โอ้ยเผ็ด อ่ะพี่น้อง ขอปิดคลิปครับสวัสดีครับ